สวัสดีค่ะมาต่อนิดนึงนะคะอ้าวมันหลุดไปนะคะไหนๆก็ไหนๆละอ่ะมานะคะ ก็เมื่อกี้นะคะต่อจากคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็ เล่าไปถึงว่าหาหุ้นส่วนนะคะจะต้องหาแบบไหนนะคะในการเติมเต็มนะคะเราเรียกกันว่าให้แมทช์กันนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตกลงด้วยถูกไหมคะว่าเราเนี่ยจะตกลงว่า ในส่วนของการทำงานเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงมีสมาชิกมีสมาชิกยิงคำถามมาเหมือนกันนี่เดี๋ยวต่อนิดนึงนะคะคุณหลายท่านจะได้เอาไอเดียนี้ไปใช้ จะได้รันคลิปนี้ต่อกันสองอัน <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนกลับมาหน่อย นี่ไม่ได้จะบอกอะซื้อของมาฝากด้วยอะแล้วเดี๋ยวจะจับฉลากแจกอะ แต่ว่าห้ามเอาออกนะเดี๋ยวตอนออกจะพ่นพวกฆ่าเชื้อให้หมดนะ นี่น่ารักป่ะมันเป็นของแบบดูไบอะค่ะ นี่เห็นไหม เป็นตึกเป็นตึก เอามากันละ เคร มายังกะ ไหนท่านไหนเข้ามาแล้วฝากทักทายหน่อยนะคะ อือฮึ มาค่ะ เสียงชัดโอเคค่ะพี่ สัญญาณชัดไหม อืมนะคะ อ่ะโอเคนะคะก็สบายๆกันต่อเลยแล้วกันนะคะก็เมื่อกี้บอกไปนะคะว่าหุ้นส่วนสำคัญนะคะกับสองเนี่ยการเรื่องของเส้นทางการเงินในเรื่องของขาเข้ารายได้ที่รับเข้ามาเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือเราเรียกกันว่าจัดการให้มันชัดเจนนะคะเราต้องจัดการให้ให้รู้ไปเลยว่าใครต้องรู้เรื่องบ้างอย่างบางธุรกิจที่เป็นในกลุ่มของพวกการค้าขายเนี่ยการค้าขายเนี่ยขวดค่อนข้างซีเรียสด้านเงินที่เข้ามากเพราะบางหลังหลังๆก็จะมีการทำสลิปปลอมมาค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยการที่ confirm order แล้วจะตัดบัตรเครดิตหรือโอนเงินสดก็ตามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนชอบแบบนี้ว่า ทางเซลล์ต้อง confirm order ก่อนก่อนส่งให้มีการแพ็คของ และที่สำคัญอ่ะทางเจ้าของเนี่ยก็ต้องการรู้ด้วยมันเป็นความสนุกในชีวิตอย่างหนึ่งคือ เอส เอ็ม เอส มันจะเด้งปึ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 ้งอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะพอทำให้รู้สึกเฮ้ยมันมันฟินอ่ะเหมือนแบบเรายืนอยู่แล้วลมเย็นๆพัดมามันรู้สึก ดีจังเลยนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดการด้านการเงินเนี่ยคอยก็จะเลือกบางธนาคารเท่านั้นนะว่าเอ้ยอย่างธนาคารนี้ เอส เอ็ม เอส มีธนาคารนี้เวลาเงินเข้า เอส เอ็ม เอส ไม่มีธนาคารนี้ เอส เอ็ม เอส เข้าได้สามเบอร์ต้องจัดการอะไรยังไงบ้างนะคะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียกันไปดังนั้นในส่วนที่สองของการทำธุรกิจเนี่ยมันคือการจัดการเส้นทางการเงินขารับคุณต้องการรู้ไหมคุณเป็นแบบ e-commerce บี ทู ซี ที่ขายวันหนึ่งหลายออเดอร์หรือคุณเป็น บี ทู บี เดือนหนึ่งวางบิลรับเช็คตามกำหนดอันนั้น เอส เอ็ม เอส ก็คงไม่ได้จำเป็นอะไรมากนึกออกไหมคะก็ต้องวางมันชัดเจน หรือคุณไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบบรับ เอส เอ็ม เอส คุณไม่อยากยุ่งคุณไม่อยากดูนะคะเพราะบางกิจการกดก็ไม่รับรู้เลยนะคะขอดูแต่ report อ่ะคุณก็ต้อง set เรื่อง report รายได้นะคะต่อมาเนี่ยในเรื่องที่สองเนี่ยเอ๊ะที่สามเนี่ยนะคะก็คือจัดการในเรื่องของการอนุมัติการจ่าย เท่าไหร่หรอเรื่องต้องถึงหูเราแล้วเราต้องเซ็นนะคะไม่ใช่ว่าห้าบาทสิบบาทหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งโอ้ ลำดับความสำคัญของยอดมันต่างกันดังนั้นในเรื่องของการจ่ายก็ต้องมีการกำหนดว่าหุ้นส่วนดูอะไรเราดูอะไรอนุมัติยังไงกันบ้างนะคะถ้าเกินแสนเซ็นคู่ถ้าเกินแสนออกจากบัญชีนี้ถ้าต่ำกว่าแสน petty cash จ่ายไปเลยนะคะหรือถ้ามีการต้องออเดอร์จากต่างประเทศซึ่งยอดมันหลายแสนต้องต้องร่วม ลง เขาเรียกว่า confirm order ในที่ประชุมกันประชุมก็จะมีประชุมหลายอย่างนะคะประชุมอย่างแรกคือประชุม เรียกว่าประชุมรายเดือนก่อนนะคะประชุมรายเดือนก็จะเป็นการประชุมใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยควรต้อง conference เข้าไปนะคะก็จะมีการเบี้ยวไปเมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะอันนั้นยุ่งนิดนึงจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประชุมใหญ่ที่ต้องมีการเซ็น confirm order ในการนำเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะเพราะเราเป็นฝ่ายขายเขาเป็นฝ่ายนำเข้าหรือว่าสั่งซื้อเนี่ยเราต้องทำงานร่วมกันนะคะ กับการเนี่ยบางอย่างเนี่ยก็ต้องมีการเซตอำนาจการตัดสินใจดังนั้นอย่างที่บอกไปค่ะว่าหุ้นส่วนต้องแข็งแรงต้องเติมเต็มให้เรากับสองเนี่ยระบบการ report รายได้ขายได้ไหมขายได้มากน้อยแค่ไหนอย่าให้หุ้นส่วนที่หุ้นกันต้องมานั่งถามกัน อยู่ต้องรู้ถ้าฉันรู้เธอต้องรู้ถ้าเธอรู้ฉันต้องรู้จะได้ไม่ต้องมานั่งถามขายดีไหมทำไมขายไม่ดีทำไมขายดีอ่ะอย่าถามกันอย่าให้เกิดการถามเรื่องนี้จริงๆถ้าคุณไม่อยากจะทะเลาะกับหุ้นส่วนนะคุณต้องระวังเรื่องของเงินคือขายได้ไหมอย่าไม่ต้องถามกัน สองทำไมจ่ายเยอะแยะอย่าให้ถามกันดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการจ่ายเยอะแยะทำไมจ่ายทำไมไม่จ่ายทำไมจ่ายเยอะแยะทำไมจ่ายน้อยอย่าถามเซตให้เป็นระบบเซตให้เป็นขอบเขตยอดไหนต้องเซ็นคู่ยอดไหนเซ็นเล็กเซ็นเดี่ยวตัดจ่ายไปเลยต้องให้มันจบนะคะต้องให้มันจบดังนั้นก็ เป็น สามเรื่องนะคะเมื่อกี้สมาชิกเราบอกว่า คำถามที่ทิ้งเอาไว้ก็คือแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะ จะต้อง จดบริษัทแยกไหมนะคะก็บอกอย่างนี้ค่ะสมมุติเฉยๆนะคะว่ากดขายตัวเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้นะคะตัวแท่นที่วางกระดาษเนี่ยที่มันเป็นฟุ้งๆเนี่ยสีทองแล้วก็ขวัญก็เลยสั่งสีเงินเข้ามาขายสมมุตินะสมมติ คำตอบก็คือเฮ้ยสินค้าเหมือนกันเลยอยู่ในกลุ่ม category เดียวกันเลยนะคะแบบนี้ก็ขายในบริษัทเดียวกันได้ถูกไหมนะคะแล้วก็หุ้นส่วนวงเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรกลับกันคุณฟังนะกลับกันนะขวัญอะขายตัวเนี้ยที่เป็น product สีทองนะคะแล้วขวัญก็เอาเข้ามาอีกขายสีเงินแต่ประเด็นเลยไอ้สีเงินเนี่ยมีหุ้นใหม่ มีคนใหม่มาหุ้นด้วย ไอ้คนใหม่จะมาหุ้นอันนี้แต่คนเก่าที่เคยขายชิ้นเนี้ยบอกไม่เอาแล้วไม่อยากรับใครเพิ่ม แล้วก็ตกลงกันว่าอันนี้ขายปลีกอันนี้ขายส่งเข้าห้างอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบเนี้ยสินค้าคล้ายกันมากเลยนะ หุ้นส่วนมาคนละก้อนเลยแล้วตลาดคนละตลาดอันนี้ค้าปลีกยิงยิง Facebook ยิง ไลน์ แอดยิงอะไรอย่างเดียวส่วนอันนี้ขายเข้าห้างอย่างเดียวนะคะยอมให้ตัด ตี พี สี่สิบห้าวันเก้าสิบวันเคลียร์เงินทีคนละตลาดคนละหุ้นส่วนสินค้าคล้ายกันจดบริษัทแยกค่ะอันนี้เข้าใจนะคะดังนั้นเนี่ยคุณดูในเคสสินค้าสองอย่างเนี่ยให้เป็นตัวอย่างเพื่อการเปรียบเทียบไปว่าอ๋อมันไม่มีคำตอบตายตัวมันต้องเช็คว่าบริบทในการตัดสินใจปัจจัยรอบด้านตอนนี้มีอะไรบ้าง เข้าใจนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ย ก็จะเปิดบริษัทแยกเพราะธุรกิจแต่ละอันเนี่ยนะคะลักษณะมันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะต่างกันสิ้นเชิงและที่สำคัญเนี่ยโครงสร้างผู้ถือหุ้นก็มีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณขายที่ทับกระดาษนะแล้วคุณก็ไปขายเครื่องคิดเลขแล้วสินค้าต่างกันสิ้นเชิงเลยฮะ จำเป็นต้องจดบริษัทแยกไหมไม่จำเป็น คุณทำของคุณคนเดียวใช่ไหมโครงสร้างหุ้นส่วนเหมือนเดิมใช่ไหมวันนี้คุณขายสิ่งนี้และก็ขายสิ่งนี้ด้วยคุณเก็บไว้ในสต็อกเดียวกันใช่ไหมคุณมีหุ้นส่วนเดียวกันใช่ไหมคุณเป็นธุรกิจค้าขายใช่ไหม วัตถุประสงค์บริษัทจด cover อยู่แล้วว่าคุณค้าขายไม่ต้องแยกบริษัทเพราะอะไรคะเราแค่เพิ่มสินค้าเข้ามาโครงสร้างหุ้นส่วนเหมือนเดิมสต็อกที่เดิมวัตถุประสงค์ในการขายเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ก็ไม่ต้องแยกบริษัทเพราะแค่ขายสินค้าหลายอย่างไม่ได้เปิดเขาเรียกว่าเส้นทางธุรกิจอะไรใหม่ทันนะคะ กลับเข้ามาตรงนี้อีกแล้วก็มีคนถามอีกว่าแล้วอย่างสมมติพี่เนี่ยอยากจะส่งออกเนี่ยพี่ควรต้องเปิด ควรต้องเปิดบริษัทเพื่อการส่งออกไหมอ่าเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของการวางแผนภาษีอีกทีหนึ่งนะคะเพราะมันก็จะไม่มีบริบทตายตัวนะว่าการส่งออกเนี่ยแวตมันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จดแยกเลยครูก็จะถามคุณก่อนว่าหลักการในการบริหารจัดการเรื่องของภาษีเนี่ย คุณคิดว่าสัดส่วนรายได้ในการส่งออกเนี่ยมันจะขนาดไหนคะทำเล็กๆเล็กๆน้อยๆถือเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มีโอ้ไม่ต้องจดแยกหรอกค่ะมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเนอะไหมคะแล้วถ้าคุณบอกว่าอืมขวดพี่เนี่ยนะจะทำมันปังมากเลย อ่าน่าสนใจนะคะคุณพี่คำว่าปังคืออะไรคะ ขายในไทยเนี่ยร้อยล้านพี่ส่งออกอีกสามร้อยล้านจดเลยพี่ต้องจดค่ะนะคะเนี่ยก็ต้องจด ในการวางแผนภาษีในการจัดการรูปแบบของบริษัทก็มีอีกนะคะเช่น อย่างตอนนี้กวาดกำลังหารถกระบะใช่ไหมคะได้หนึ่งคันละ แล้วถ้าสมมุติปลายทางเนี่ยกวาดมีสิบคันโอ้โหรถกระบะสิบคันนี่ทำขนส่งได้เลยนะคะใช่ไหม ขนส่งในวงเล็กๆเนี่ยโอ้ยถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้ากวาด มีการแบบขนส่งแบบกรุงเทพปัตตานีหาดใหญ่ทุกเดือนต้องวิ่งรถส่งของกันอยู่แหละที่ทางภาคใต้ที่ธุรกิจที่ร้านอาหารที่ภาคใต้เนี่ยเอาไงดีนะสมมตินะคะก็บอกว่า งั้นก็จดจดบริษัทขึ้นมาแล้วเอารถกระบะกับรถหกล้อของตัวเองทุกคันเนี่ยใส่เข้าไปในบริษัทขนส่งอันเนี้ยขนส่งในไทยเนี่ยแหละ ทำไมต้องจดแยกอะ เอารถกระบะพวกนั้นมาอยู่ในบริษัทหลักก็ส่งของไปไม่ดีเหรอคำตอบก็คือแหมตอนเราส่งไปที่ใต้อะเราก็ไปรับงานไงรับของที่ใต้ขึ้นมาด้วยแล้วก็เก็บเป็นค่าบริการไง ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้ารถกระบะสิบคันของเราเนี่ยมาอยู่ในบริษัทหลักที่มี แวต เราก็ต้องเสียค่า แวต ที่เป็นค่าบริการขนส่งถ้าวันนี้เราแยกบริษัทออกมาเอารถกระบะทั้งหมดมาใส่ในบริษัทขนส่งแล้วขอขึ้นทะเบียนเป็นบริษัทขนส่งโอ้โหไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เข้าใจนะคะในเรื่องของการวางแผนภาษีเนี่ยมันไม่ได้ยาก อืมไม่ได้ยาก ท่านไหนที่ไม่ได้จบสายตรงบัญชีไม่ได้จบสายตรงภาษีครูเคยเจอว่าเขามีความชำนาญในการวางแผนภาษีอะพ่อๆกับขวดเลยเพียงเพราะเขาคลุกคลีอยู่มาค่อนข้างมากนะคะดังนั้นเนี่ยหลายท่านที่เป็นเจ้าของกิจการในเรื่องของการวางแผนในการจัดการทำธุรกิจหลายอย่างต้องจดบริษัทแยกไหมจะต้องจด แวต ไหมนะคะจะต้องขอ บี โอ ไอ ไหมเพราะมีบริษัทหนึ่งกำลังขอ บี โอ ไอ อยู่นะคะจะต้องขอ บี โอ ไอ ไหมไปจด ต่างประเทศทำยังไงมาจดที่เมืองไทยทำยังไงทุกอย่างมันคือการวางแผนภาษีซึ่งบอกก่อนว่าคุณสามารถทำได้ค่อยๆเรียนรู้นะคะเริ่มต้นจากการฟังเพจบัญชีอย่างง่ายบ้างฟังเพจอื่นๆบ้างเพื่อแชร์เอาประสบการณ์ของแต่ละคนน่ะให้มาเป็น Data ของคุณอ่านหนังสือบ้างท้ายที่สุดดีที่สุดคือการนัดพบที่ปรึกษาแล้วนั่งคุยว่านี่คือตัวเลขของฉันนี่คือสถานการณ์ของฉันและปัจจัยทั้งหมดของฉันเล่าให้ที่ปรึกษาฟังแล้วถามเขาว่าจากประสบการณ์ของคุณและความรู้ทางบัญชีภาษีคุณคิดว่าพี่ควรต้องจัดการยังไงคุณเข้าใจไหมคะถามว่านี่กวาดกำลังขาย service งาน consult หรอเปล่าหลายท่านทราบดีว่าตอนนี้กวาดไม่ได้รับงาน consult อะไรมากแหละตอนนี้ยังนะคะ ประเด็นจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าที่บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณฟังคุณอ่านคุณฟังคนอื่นคุณอ่านหนังสือเป็น Data ที่คุณคุณต้องรู้ไว้ก่อนถูกไหมคะท้ายที่สุดคุณต้องหอบปัจจัย factor ของตัวเองไปนั่งคุยบนโต๊ะการ consult สักครั้งหนึ่งอะสมมติคุณกำเงินสักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นดูสักรอบหนึ่งกะเขาเรียกว่าคิวหนึ่งสักสองสามชั่วโมงอะสองสามหมื่นปกติ rate อยู่ประมาณเนี้ยนะคะ คุณจะได้ไอเดียถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเชื่อคุณไม่อยากเชื่อเลยให้คุณถาม consult สองคนถ้าเขาสองคนพูดในทางเดียวกันจบโอเคนะคะอีกคนอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้คุณก็ไปกินข้าวกับเขา เข้าใจไหมคะไปกินข้าวกับเขาหรือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้ความช่วยเหลือจากทางภาครัฐ แล้วอย่างน้อยไปฟังว่าอะไรที่มันตรงๆดิบๆแบบภาครัฐเลยเนี่ยนะคะแบบตรงเป๊ะเป๊ะเด้เลยไม่ต้องวางพงวางแผนซึกซอกแซกอะไรตรงเป๊ะเด้เลยแบบภาครัฐคุณเดินเข้าไปที่คลินิกภาษีกระทรวงการคลังในนั้นอาจจะมีกรมสรรพากรศุลกากรสรรพสามิตโอ้โหรวมนั่งอยู่ที่เดียวกันนะคะคุณก็ไปถามว่าคุณคุณจะส่งออกแล้วทำอะไรยังไงภาษีภาษีเป็นอะไรยังไงนะคะอันไหนที่ทางเจ้าหน้าที่ตอบไม่ได้ทันทีเขาจะโน้ตเอาไว้แล้วเขาจะโทรกลับหาคุณนะ เคลียร์นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระภาษี <coughs> ในการจัดการต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งว่าในการแบบอยากได้แบบคำแนะนำจากทางภาครัฐเนี่ยนะคะสสวก็มีนะคะกระทรวงพาณิชย์ก็มีนะคะหลายอย่างฟังแบบสายตรงเป๊ะๆก่อนเสร็จแล้วคุณมาฟัง consult คุณฟังข้อมูลต่างๆแต่อย่างที่บอกนะมันไม่มีปัจจัยเขาเรียกว่ามันไม่มีคำตอบตายตัวนะคะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะวันนี้นะคะทาง ทีมบัญชีอย่างง่ายนะคะก็ขออนุมัติมาในเรื่องของการทำโปรโมชั่นนะคะซึ่ง <coughs> การทำโปรโมชั่นวันนี้ค่อนข้างที่จะราคาเนี่ยนะคะต้องกราบขออภัยสมาชิกที่เคยซื้อราคาที่อาจจะสูงกว่านี้นิดนึงนะคะแฟ้มที่ชื่อว่า First Step นะคะการเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยมันเขาเรียกว่า ขายไปแล้วมา สามพัน ชุดอะ ปีหนึ่งแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่กลับมาจากซาอุดีเมื่อตอนต้นปีใช่ไหมคะทำขึ้นมาแล้วจะบอกว่าการ quarantine เนี่ยอะไรก็ตามที่เข้าจากประตูห้องโรงแรมมาแล้วเนี่ยไม่สามารถออกไปได้เนี่ยไหมคะแต่ว่าทางน้องๆที่ออฟฟิศก็ส่งของมาให้กวาดได้นะคะยกเว้นของกินเขาจะต้องตรวจก่อนอืมเพราะเขาก็จะระวังไม่ให้เราท้องทรงท้องเสียนะคะค่อนข้างโชคดีค่ะได้ห้องสุดท้ายของโรงแรมแลนด์มาร์คที่เป็นห้องใหญ่นะคะไม่งั้นโอ้โหถ้าอยู่ห้องเล็กเดี๋ยวก็จะไม่มีพื้นที่ทำงาน <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจนะคะ หลายท่านเคยได้ยินแฟ้มที่ชื่อว่า First Step นะคะคู่มือสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจนะคะจำหน่ายไปแล้วกว่า สามพัน ชุดนะคะตอน pre-order pre-order ในราคา สามพัน บาทนะคะตอนนั้นเนี่ยโหมีสมาชิกเราสั่งเป็นพันชุดเลยเนื่องจากว่าอะไรคะราคา สามพัน เนี่ยนะคะเมื่อก่อนนะ คุณต้องรอมันเดือนกว่าเสร็จแล้วก็ราคาขึ้นเป็น สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย หกพัน นะคะแล้วก็จำหน่ายมา หกพัน ก็หลายชุดเลยนะคะวันนี้ก็เลยมีคนข้อความมาบอกว่าออกจากงาน <coughs> มาเริ่มทำธุรกิจเนี่ย แล้วก็คงยอดเงินน่ะไม่อยากให้เกิน สามพัน ครั้งอยากจะตั้งต้นทำเป็นบริษัทกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันมีแพ็กเกจอะไรไหมสำหรับแม่ค้าออนไลน์ต่างๆนานานะคะว่าโอ้โอเคมันจะมีคู่มืออะไรสักอย่างที่จะเป็นการบอกเพื่อเรียนรู้เพื่อป้องกันไหมหรือแนวทางในการปฏิบัติตามนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยขวัญก็เลยให้น้องๆทีมงานเนี่ยขึ้นแฟ้ม First Step มาหนึ่งร้อยชุดนะคะในหนึ่งร้อยชุด นี้นะคะมันก็เลยทำราคาโปรโมชั่นลงมาเหลือ สามพันห้าร้อย บาท ปกติราคา สามพัน เนี่ยนะคะ มันจะได้ตอน pre-order รอเดือนหนึ่งแต่อันนี้ขยับขึ้นมาเป็น สามพันห้าร้อย นะคะ จากราคาเต็ม หมื่นหนึ่ง ซึ่งแต่ปกติก็ขายอยู่ที่ หกพัน เอาเป็นว่าราคานี้เผื่อไหนสมาชิกท่านไหนสนใจ ดิฉันบอกเลยค่ะว่าทำมาแค่ร้อยชุดเท่านั้นนะคะเผื่อท่านที่เป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์และกำลังจดบริษัทนะคะอันนี้คือชุดที่ราคาดีที่สุดสำหรับคนเริ่มต้นเริ่มต้นแม้กระทั่งว่าคุณจดบริษัทคุณจะต้องดูและเซ็นตรงไหนคุณต้องมีกรรมการกี่คนคุณมีหุ้นส่วนกี่คนคุณใช้บ้านได้ไหมมีตอบหมดทุกสิ่งอย่างพอคุณจดบริษัทแล้วเคว้งละต้องทำอะไรบ้างนะคะโอเคแหละคุณหาสำนักงานบัญชีอยู่ละแต่ประเด็นเลยก็คือว่า ถ้าสมมติคุณจดบริษัทแล้วเนี่ยต้องไปเปิดธนาคาร มีธนาคารไหนบ้างที่มี เอส เอ็ม เอส ไม่มี เอส เอ็ม เอส มีเขาเรียกกันว่ามี internet banking mobile banking พออะไรที่มันเป็นธนาคารของบริษัทเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับธนาคารของบุคคลแหละนึกออกไหมคะโปรแกรมสต็อกต้องจัดการยังไงโปรแกรมบัญชีตั้งแต่ปีหนึ่งหลักร้อยอย่างหลักล้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าอ่ะนี่จ้ะ โอ้โหอันนี้เป็น โต๊ะทำงานฉันเองนะคะที่อยู่ตรง quarantine ตอนนี้ อันนี้ค่ะบอกก่อนแฟ้มนี้ first step นะคะนี่น้องทีมงานเพิ่งส่งมาให้นะคะ เปิดมาปึ้งมี thumb drive มีวิดีโออยู่เต็มเลยค่ะ สารบัญค่ะ นี่เลยค่ะ ความแตกต่างระหว่างบริษัทกับห้างหุ้นส่วนต้องเปิดยังไงนะคะอ่าจัดการได้เลยนะคะอันนี้กระบวนการในการจดบริษัทนะคะแล้วก็เรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารการจัดการรายงานการประชุมทั้งหมดนี้ที่เป็นไฟล์ดาวน์โหลดลง thumb drive ให้ด้วยนะคะ อันนี้เราทำขึ้นมาแค่ร้อยชุดนะคะ ได้จอนี่เห็นไหมคะ เรื่องการโอนทรัพย์สินโอนสินทรัพย์โอนเงินกู้นะคะแล้วก็ระบบการรับเงินต้องเป็นแบบไหนระบบการจ่ายเงินต้องเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็มีให้อยู่ด้วยเช่นกันนะคะเรื่องของสต็อกจัดการยังไงบ้างนะคะความรู้พื้นฐานสต็อกเลยโปรแกรมนะคะนี่แล้วก็เรื่องของการส่งเอกสารให้สำนักงานบัญชีมีอะไรบ้างและมีอะไรที่คุณต้องดูบ้าง บทที่สิบนะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตอนจดบริษัทกับคำถามต่างๆนะคะบทสิบเอ็ดแถมเพิ่มเข้าไปเรื่องของประกันสังคมเห็นไหมคะ จัดการเรื่องของประกันสังคมเล็กๆน้อยๆการเริ่มต้นค่ะอันนี้สำหรับเริ่มต้นนะมันไม่ได้แบบหนาอลังการเหมือนเล่มใหญ่นะคะ เนี่ยก็จะเริ่มแล้วบริษัทเป็นอะไรนะคะห้างหุ้นส่วนเป็นอะไรอันนี้ตอนที่ทำนะน้ำตาจะไหลมากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะนี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีเรื่องของสรุปภาษีนะดูนะคะนี่ค่ะกระบวนการจดนิติบุคคลทุกท่าน กราบเรียนเลยว่าอันนี้คือเอาของจริง capture หน้าจอเอามาจริงๆเพราะตั้งแต่ปีนี้จดบริษัทไปเยอะนะคะอ่ะมาดูตรงนี้ อ่ะอันนี้คือพวกคำถามคำตอบนะคุณจะได้ไป อ่ะอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนจดบริษัทนี่นะจองชื่อนะที่ของจริงนะอันนี้นะจองชื่อนะ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมสำนักงานบัญชีของคุณอาจจะส่งไฟล์นี้มาให้หรือคุณเอาไฟล์นี้ไปคุยกับหุ้นส่วนตัวเองก่อนนึกออกไหมคะเอาเตรียมนะใครเป็นกรรมการบ้างต้องทำอะไรยังไงไปคุยกันนะจ๊ะเนี่ยกรรมการกี่คนไอ้นี่คือข้อมูลที่สุดท้ายต้องเอาข้อมูลในนี้ไปคีย์คีย์ลงอะไรใช่ไหมคะนี่ค่ะ คำขอการจดบริษัทเห็นจุด B ไหมคะ จุด A เห็นไหมคะในวิดีโอนะคะที่ประกอบการเรียนบทนี้เนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ด้วยว่า หน้านี้จุดที่หนึ่งแบบบอจหนึ่งแปลว่าอะไร จุดที่สองสังเกตตรงนี้จุดที่สามจุด C เขาติ๊กตรงนี้แปลว่าในวิดีโออธิบายเขาก็จะบอกเอาไว้ให้ด้วยนะคะจุดที่สี่คุณต้องเซ็นอ่ะจุด D dog คุณต้องเซ็นตรงนี้นะหน้าต่อมาหน้าหนังสือรับรองตรงนี้เป็นชื่อใครชื่อในนี้มีผลอย่างไงนะคะกรรมการเป็นใครกรรมการต้องรับผิดชอบอะไรที่อยู่เป็นยังไงวัตถุประสงค์มีอะไรในวิดีโออธิบายเอาไว้หมดเป็นจุดๆเลยนะคะนี่ก็โอ้โหตอนทำนี่น้ำตาจะไหลนี่เรื่องของการเปิดธนาคารอันนี้นะคะโอ้โหดิฉันเดินทุกแบงค์นะคะธนาคารทุกธนาคารสรุปมาแล้วว่าธนาคารแต่ละธนาคารต้องการเอกสารอะไรบ้างมีเงื่อนไขอะไรบ้างมีขอบเขตอะไรบ้างนะคะอ่ะนี่ไปบอกก่อนนะคะข้อมูลของธนาคารตอนที่ทำอ่ะ ประกาศรับไม่รับสปอนเซอร์ค่ะนี้คือไม่รับสปอนเซอร์นั่นหมายความว่าที่พูดอยู่ในคลิปคือ Data ของจริงทั้งหมดเรื่องการโอนทรัพย์สินอันนี้คือภาคภูมิใจอย่างหนึ่งมากการโอนทรัพย์สิน ครั้งหนึ่งเราทำไปเนี่ยการโอนทรัพย์สินเข้าไปเป็นทุนถึงขั้นว่ากระทรวงพาณิชย์ชื่นชมและขอถ่ายซีร็อกซ์เก็บเอาไว้นะคะเพราะเราทำจริงค่ะเพราะความง่ายคือการลงทุนด้วยเงินและเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินเขาแต่นี่คือการโอนทรัพย์สินเป็นทุนของจริงนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ใช้จริงนะคะใบสำคัญรับเงินค่าหุ้นโดยการรับเป็นทรัพย์สินแทนต้องทำยังไงนะคะหลายสิ่งมาลิงกิงกองมากนะคะทั้งหมดที่คุณเห็นคือ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ทำแค่ร้อยเล่ม อันนี้การวางระบบจ่ายนะคะนี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างมีหมดจ้ะสต็อกนะคะ การส่งเอกสารสำนักงานบัญชี นะคะขั้นตอนการทำประกันสังคมแล้วมันจะมีเหมือนบทสิบสองเพิ่มเข้าไปด้วย แอบบอกว่าทำแค่ร้อยเล่มเนื่องจากว่านะคะมีเวลาจำกัดในการทำนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังทำแฟ้ม เอช อาร์ อยู่นะคะส่วนท่านที่เป็นแฟ้ม เอช อาร์ นะคะบอกเลยว่า อลังการนะคะท่านที่ได้เป็นราคาพิเศษนี่อลังการมากอันนี้แฟ้ม First Step นะคะตอนนี้ สามพันห้าร้อย บาทจากราคาเต็มหมื่นหนึ่งนะคะหลายท่านเคยซื้อในราคา แพงกว่านี้ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการช่วยนะคะสนับสนุนท่านที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ไม่ ไม่ต้องไปเสียเวลาหรือทำอะไรผิดหรือไม่รู้ว่าต้องทำอะไรการที่เราเนี่ย เขาเรียกว่าทำแบบผิดผิดถูกถูกวันหนึ่งเราก็ต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหาอยู่ดี กับวันนี้เนี่ยกับโปรโมชั่นที่ล็อกเอามาให้คือ สามพันห้าร้อย บาท คุณได้อะไรบ้าง คุณได้แฟ้มชุดนี้ค่ะนะคะ คุณได้ thumb drive ข้างในมีวิดีโอทั้งหมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีเอกสารทั้งหมด คุณสามารถดาวน์โหลดไปอ่านปริ้นเพิ่มนะคะ หรือแม้กระทั่งว่ามีไฟล์ Word ให้คุณไปแก้ไขได้ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก แฟ้ม เอช อาร์ ต้องรีวิวสุดท้ายแล้ว อลังการมาก การ การ quarantine ที่โรงแรมเนี่ยนะ สิบห้าวันบอกเลยค่ะ ดิฉันอยากนั่งเขียนหนังสือมาก แต่ก็แค่แค่เคลียร์งานเก่ากับเรียน มันจะมีลงทะเบียนเรียนออนไลน์ Data Scientist อยู่นะคะ ก็น่าจะหมดเวลาพอดี สิบห้า วัน อันนี้อันนี้นะคะ เดี๋ยวท่านที่สั่งมาประมาณสามร้อยชุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แฟ้ม เอช อาร์ นะคะ สรุปมีสองเล่มคุณ <laughs> มีเล่มหนึ่งกับเล่มสอง นี่ดูดิ ความยาว โอ้โห คือพูดจริงๆ ไม่ได้สักแต่เยอะ <laughs> แต่ มีประโยชน์มากอะ ยิ่งอ่านแล้วยิ่งอยากเติม จนจนพนักงานบอกว่า พี่อาจได้โปรดหยุดเติมได้แล้วค่ะ <laughs> นะคะ นี่เติมมาจนแบบว่าสองเล่มนี้เต็มแบบเต็ม max แล้วแบบ max แบบนี้เลยอะ ขอบเลย นะคะ นี่ก็เป็นแฟ้ม เอช อาร์ นะคะ สนุกนะคะ ประเด็นก็คือว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะใช้กับธุรกิจของเราด้วย การทำธุรกิจทั้งหมดของก่อนเนี่ยนะคะ เราเริ่มต้นยังไงแล้วก็จำ track เส้นทาง แล้วเราเนี่ยก็มาทำเป็นแฟ้มนี่เริ่มต้นธุรกิจ first step มาบอกสมาชิกว่าเอ้ยตอนก่อนเริ่มต้นในทุกๆกิจการเราทำแบบนี้นะอ้าวลองทำตามดูมัน มันไม่ต้องไปลองผิดลองถูก เพราะค่าลองผิดลองถูกแพงกว่าค่าแฟ้มโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย แน่นอน ส่วนงาน เอช อาร์ ที่เป็นผลงานตัวใหม่ที่ตัวเองอยากทำเนี่ย เพราะว่าพอเราทำเกือบเกือบสิบบริษัทแล้ว พนักงานกระจายหมดเลย มันมีพนักงานที่กระจายตามบริษัทและพนักงานที่เป็นเขาเรียกว่า เป็น common fixed cost คือเป็นส่วนกลางที่อยู่ในตำแหน่ง บี ดี ค่ะ Business Development เนี่ย อยู่คนติดตัวกวดเนี่ย เขาจะต้องทำทุกบริษัทเลยเฮ้ยอย่างเงี้ยต้องแชร์กันยังไง ต้องมีการ control ต้องมีการดูแลกันยังไง กฎระเบียบ benefit นะคะ โอ้โห หลายอย่างมากเลย บริษัทนี้ซื้อประกันชีวิตให้ บริษัทนี้ประกันสุขภาพอย่างเดียว บริษัทนี้ประกันสุขภาพพร้อมประกันชีวิต เฮ้ย หลายอย่าง เรา คือภาษาที่เราใช้คือ benefit grid อ่ะ เขาเรียกว่าผลประโยชน์พนักงานของแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกัน สมมตินะว่าในอาคารของว่าเดี๋ยวสองคูหาที่ที่เช่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงสาตากสินเนี่ย มันก็ประมาณ สองสาม บริษัทรวมกัน เวลาไปเที่ยวปลายปีเนี่ย บริษัทที่อยู่ชั้นสามก็หุ้นกันอีกคนนึง บริษัทที่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองก็อีกคนนึง แล้วสิทธิประโยชน์ไม่เหมือนกัน เราจะบอกเด็กยังไงนึกออกไหมคะ มันก็มีหลายอย่างมากเลยแบบบอกตรงมีหลายอย่างมากนะ จนทำให้เราเข้าใจแล้วว่างานบุคคลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าออกแต่ระเบียบ แต่มันคือเทคนิคนะคะในการทำให้ มันคือแบบ recruit อะคัดสรรเข้ามาต้องคัดสรรยังไง ซึ่งในนี้มันมีคำประโยคคำถามที่คุณควรถามนะคะ เข้าไปด้วย พอ recruit เข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะ retrain เขา retrain ก็คือเข้ามาปุ๊บสอนงาน สอนงานปุ๊บพัฒนาให้เขาเก่งขึ้นนะคะ การทำ training ต่างๆ จัดการยังไง สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องจากกันนะคะ ในการไม่ว่าเขาจะลาออก เราให้เขาพักงานในช่วงโควิดต่างๆนานาเนี่ยต้องจัดการยังไง นั่นคือกลุ่มของการ retire ดังนั้นเนี่ยในงานของ เอช อาร์ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราก็เลยมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของงาน เอช อาร์ เนี่ยมาช่วยการรีวิวต่างๆ นานาพอสมควร แบบฟอร์มก็มีมากพอสมควรเลยนะคะ วันนี้เนี่ยขวัญรีวิวรอบสุดท้าย แต่เดาว่าน่าจะมีการเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ การ Early นะคะ อีกหลายอย่างอาจจะเพิ่มเข้าไปวันสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้น่าจะทำการขึ้นแฟ้มแล้วก็เตรียมส่งตามที่ commitment เอาไว้คือวันที่ สามสิบ นะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โปรโมชั่นแฟ้ม First Step เริ่มต้นทำธุรกิจ สามพันห้าร้อย เป็นราคาที่ บอกได้ว่าเป็นราคาที่เหมือนคุณน่ะรอ เดือนกว่าที่ผ่านมาตอนคนสั่งแรกๆนะคะ ถามว่าทำไมต้องทำโปรโมชั่นนี้ เพราะตอนนี้คนเริ่มทำธุรกิจมาก็เยอะ ไม่อยากให้ต้องเริ่มผิดๆถูกๆนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวใกล้ๆนี้นะคะ น่าจะมีแคมเปญการตอบคำถาม แล้วก็ตอนนี้ได้ซิมใหม่มาแล้วนะคะ ซิมเบอร์ใหม่สำหรับการให้นะคะทางบ้านโทรเข้ามาตอบสอบถามคำถามไลฟ์สดออกหน้าแฟนเพจนะคะ ในการอยู่ quarantine สิบห้า วันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ซึ่งนี่ก็มีการบงการบ้านงานเงินพยายามไล่เคลียร์ให้ทันอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เอาไว้เท่านี้ ส่วนท่านไหนสนใจแฟ้มนะคะ สามารถ inbox ในแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายได้เลยค่ะ